ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์มานพพิทักษ์ภากรนะครับ ก็เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านของพันธุกรรมนะครับ ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็สวัสดีครับอาจารย์มานพครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราคุยกันเป็นตอนแรกนะ episode หนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่จะมาคุยกันเนี่ยก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพันธุกรรมซะส่วนใหญ่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะหยิบยกประเด็นเรื่องหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของพันธุกรรมที่ ตอนนี้หลายๆคนเขากำลังฮือฮากันเลยในเมืองไทยจริงๆแล้วในต่างประเทศก็มีการพูดถึงกันมานานแล้ว ก็คือเรื่องของพันธุกรรมเกี่ยวกับพรสวรรค์ และก็ความถนัดพิเศษ โดยเฉพาะของเด็กนะครับ ที่พ่อแม่เขาอยากจะรู้ว่าเด็กของเขาเนี่ยลูกของเขามีพันธุกรรมทางด้านอะไรบ้างที่มันทำให้ความสามารถของเขาเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปในจนถึงตอนโตได้ พันธุกรรมตัวนี้มันมีจริงไหมแล้วมันสามารถที่จะบ่งบอกถึงความถนัดหรือความสามารถพิเศษอันนั้นได้จริงๆหรือเปล่าครับอาจารย์ฮะ
ครับก่อนอื่นต้องเข้าใจหลักการอันนี้ก่อนเนาะจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอ็น เอ หรือว่าพันธุกรรมหรือพันธุศาสตร์เนี่ยกับเรื่องสุขภาพในทุกๆด้านของมนุษย์เนี่ยครับเรากล้าพูดได้ว่าปัจจัยทางพันธุกรรมหรือปัจจัยด้าน ดี เอ็น เอ เนี่ยครับส่งผลหรือมีความสัมพันธ์กับทุกแง่มุมของมนุษย์ไม่มากก็น้อยทีนี้ถ้าลงมาถึงในเรื่องของพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับความถนัดของคนหรือว่าหรือว่าสติปัญญาหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งมีคนศึกษาอยู่แหละอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เรารู้กันนะครับแต่การศึกษาเนี่ยครับจนได้ข้อมูลมาเนี่ยไม่ได้สรุปว่าปัจจัยทางพันธุกรรมเนี่ยสามารถเป็นตัวใช้เป็นตัวกำหนดได้ว่าใครควรเรียนเรื่องอะไรหรือถนัดเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ครับ หมายหมายความว่าไงฮะอาจารย์ฮะที่อาจารย์บอกว่าพันธุกรรมมีเกี่ยวมีความเกี่ยวข้องกันกับเรื่องนี้แต่ไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเกี่ยว
อันเนี้ย ครับ ครับ
มันยังไงนะฮะ
ครับเหตุผลอย่างนี้ครับสิ่งที่เขาทำนะหลักการง่ายๆเลยครับในทุกๆเรื่องเลยแม้กระทั่งความเจ็บป่วยหรือโรคก็คือเขาก็ไปศึกษาในคนที่เป็นด้านนั้นเช่นกรณีนี้ก็คือบอกว่าเอ๊ะเราไปศึกษาเทียบกันไหมบอกว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีปัจจัยพันธุกรรมที่บอกว่าคนนี้สติปัญญาจะดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย สิ่งที่เขาไปทำก็คือเขาก็ไปเก็บข้อมูลนะเราก็ถอดรหัสพันธุกรรมของกลุ่มคนที่อาจจะเรียนเก่ง
อืม
เรียนเก่งเนาะอ่ากับกับอ่า
ครับ
กลุ่มควบคุมเนาะอาจจะเป็นประชาชนทั่วไปนะแล้วก็ดูว่าเออคนที่เรียนเก่งหรือคนที่ เรียนสายวิทย์ได้คะแนนดีหรือว่าสอบ วิชาบางวิชาเช่นวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ได้คะแนนดีเนี่ยตกลงมันมี รหัสพันธุกรรมเนี่ยบางอย่างที่ต่างออกไปไหมทีนี้พอเก็บรวบรวมข้อมูลออกมาเนี่ยมันก็มีครับมีจริงๆนะเพราะมันมีรหัสพันธุกรรมบางอย่างที่เราเจอในคนที่เขาทำคะแนนพวกนี้ได้ดีนะ ได้บ่อยเทียบกันกับคนทั่วไปแต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แปลว่าเรามียีนนี้เราต้องเก่งเราเจอในคนที่เก่ง
อ๋อ
ไม่ได้แปลว่านี่คือเหตุของความเก่งของเขา
อ๋อ โอเค
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งซึ่งคนเข้าใจผิดเช่นสมมติผมยกตัวอย่างจริงๆมันมีข้อมูลออกมาชัดเจนแล้วด้วยซ้ำไปจริงๆมันมีผลงานตีพิมพ์เพิ่งจะตีพิมพ์ประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วนะสองสองสามสัปดาห์ที่แล้วนี่เองที่เขาไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยทางพันธุกรรมเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบเด็กเลยเนี่ยคือเด็กสอบได้ดีหรือคะแนนสอบไม่ดีเนี่ยจริงๆมันเป็นผลจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเขาพบว่าจริงๆปัจจัยทางพันธุกรรมเนี่ยมันไปเกี่ยวเนื่องกับปัจจัยอื่นมากกว่า
โอ้
เช่นเขาพบว่าปัจจัยทางพันธุกรรมที่เขาเจอในเด็กเก่งเนี่ยมันก็ทำให้คนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยโรคอื่นๆน้อยลงด้วยนะ แต่เป็นได้ว่าก็เพราะว่าเขาสุขภาพแข็งแรงดีเนาะเขาไม่ได้มีความเจ็บป่วยเขาไม่ได้เข้าโรงพยาบาลบ่อยก็ทำให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปได้ เขาก็อาจจะไปเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปเรียนสม่ำเสมอขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพแข็งแรงดี เขาก็เลยเรียนได้ดี เมื่อเทียบกันกับคนที่เขาอาจจะมีความเจ็บป่วยอ่อนแอนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยความสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่านี่คือเหตุและผลเสมอ
คือหมายความว่าจริงๆแล้วดูเหมือนว่าพันธุกรรมนั้นมีผลไม่ใช่โดยตรงต่อการเรียนเก่งหรือพรสวรรค์แต่ว่าเป็นผลโดยอ้อมที่ทำให้คนคนนั้นสามารถมีภาษีดีกว่าคนทั่วไปและทำให้เขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ได้ได้ดีกว่าอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ใช่
อ่า
หลายคนอาจจะแย้งบอกว่าอ้าวแล้วอาจารย์พูดแบบนี้มันอนุมานก็เหมือนกันนี่นามันอาจจะเป็นเหตุโดยตรงก็ได้เนาะอ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
นักวิจัยที่เขาเก็บข้อมูลรวบรวมแล้วก็เพิ่งตีพิมพ์ไปเนี่ยครับเขาก็สงสัยแบบนี้เหมือนกัน สิ่งที่เขาทำก็คือแล้วเขาไปเปรียบเทียบซิว่าปัจจัย ทางพันธุกรรมเนาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสติปัญญาเด็กเนาะหรือสติปัญญาของคนเนี่ยกับปัจจัยทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านอื่นของสุขภาพเทียบกันยังไงเทียบกันระหว่างคนที่มีปัจจัยแวดล้อมคล้ายๆกันแต่ต่างกันแค่ปัจจัยทางพันธุกรรมเนาะแล้วก็ดูแง่มุมต่างๆเช่นแง่มุมด้านสุขภาพกับแง่มุมเรื่องสติปัญญาเขาพบว่าปัจจัยทางสุขภาพอื่นๆเช่นความเจ็บป่วยโรคอะไรทั้งหลายเนี่ยคนที่มีสภาพแวดล้อมหรือว่าการใช้ชีวิตใกล้เคียงกันเนี่ยปัจจัยทางพันธุกรรมเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าแต่พอไปดูเรื่องสติปัญญาเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วปัจจัยการเลี้ยงดูปัจจัยสิ่งแวดล้อมหรือการใช้ชีวิตเนี่ยมีผลเนี่ยมากกว่าปัจจัยทางพันธุกรรมอีกมันยิ่งสนับสนุนว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยทางพันธุกรรมเองเนี่ยมันอาจไม่ใช่เหตุโดยตรงหรอกหรือถ้าเป็นเหตุก็มีน้ำหนักน้อยมากเลยน้ำหนักที่มากกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือการเลี้ยงดู
อืม อืม แสดงว่าก็อย่างที่เขาบอกกันว่าพรสวรรค์เนี่ยมีมีผลน้อยกว่าพรแสวง
ถูกพรสวรรค์อาจจะมีผลบ้างในแง่ของความสนใจเริ่มต้นแต่ว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเนาะเช่นบางคนเขาอาจจะสนใจเรื่องดนตรีเพราะว่าสมมุตินะครับเขาอาจจะมีการได้ยินที่เขาอาจจะ ละเอียดกว่าเนาะอ่าอย่างนี้ก็ได้ก็ทำให้คนคนนี้ก็สนใจเรื่องดนตรี
อ่าเข้าใจ
แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เขาเก่งนะที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่พรแสวงเลยคือการฝึกฝน
มันไม่มีครอบครัวไหนเลยเหรอฮะที่มันแบบเหมือนกับอ่ะเป็นหมอก็เป็นหมอกันไปเรื่อยๆทั้งบ้านเป็นศิลปินเป็นศิลปินกันมาเรื่อยๆในวงตระกูลอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ามีถ้ามีเนี่ยครับเหตุมันจะไม่ได้เกิดจากการที่เขาส่งต่อปัจจัยทางพันธุกรรมแต่มันเกิดจากความคุ้นเคยในสภาพแวดล้อมหรือการเลี้ยงดูมากกว่าถูกไหมครับเช่นเขาเกิดมาในในในครอบครัวหมอเนาะ
อ๋อ
อ่าพอรุ่นลูกก็คุ้นเคย ใช่ไหมครับ คุ้นเคยก็อาจจะมีความชอบนะ
อย่างนี้อาจารย์มานพแนะนำยังไงครับสำหรับพ่อแม่ที่แต่เดิมเนี่ยนะไปเชื่อหมอดูอ่ะพอมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมออกมาแล้วมันทำให้มาจากโลกความเชื่อมาเป็นโลกทางวิทยาศาสตร์อย่างนี้มีความแนะนำกับพ่อแม่อย่างนี้ยังไงฮะ
ครับ อันที่หนึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติเราเจออย่างนี้บ่อยซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะครับของคุณพ่อคุณแม่เนาะเวลาเรามีลูกคนหนึ่งเราก็อยากจะเลี้ยงดูให้เขาเนี่ยได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะปลดปล่อยศักยภาพของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะมันก็เป็นความภูมิใจหรือเป็นความสำเร็จของเราด้วยส่วนหนึ่งปัจจุบันเนี้ยพอมันมีเรื่องของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มันก็ทำให้คนสนใจมากขึ้นที่อยากจะเอ๊ะทำยังไงมันมีวิธีไหมหรือมีคำตอบที่มันเป็นสูตรสำเร็จเนาะที่บอกว่าแบบนี้แหละจะดีที่สุดเนาะแต่ว่าแบบนี้มันก็จะกลายเป็นดาบสองคมเพราะว่าผลของปัจจัยทางพันธุกรรมเองเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นตัวกำหนด
ใช่ใช่ อืม
ที่มีน้ำหนักมากมากๆเท่ากับ การดูแลเอาใจใส่ของคุณพ่อคุณแม่ดาบสองคมที่ผมกังวลคืออันที่หนึ่งก็คือพอเราไปเชื่อว่าพอเราไปเชื่อว่าลูกของเราควรเหมาะด้านนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นการปิดกั้น เนาะซึ่งเขาอาจจะมีความสนใจหรือว่ามีความ ถนัดในอีกด้านหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยรู้ก็ได้นะแต่เราไปมุ่งเรื่องนี้แล้วเพราะเราเราฝังใจไปเรียบร้อยว่าลูกเราเนี่ยน่าจะเก่งด้านนี้แหละเนาะเราก็ทำให้ทำให้มุ่งไปด้านนั้นอันที่สองเนี่ยพอเราตรวจแล้วเราได้ข้อมูลมาแบบนี้เนี่ยมันจะมีความคาดหวังแล้วพอผลออกมามันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยครับอ่ามันก็จะเป็นทุกข์
อ่า อ่า
ที่เป็นความผิดหวังเราเองจะเป็นทุกข์ด้วยฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมองมองมองทั้งสองด้านระดับสองคม
อืม
ระดับหนึ่ง คือตรวจไปแล้วไม่เป็นไรครับตรวจแล้วเราก็รู้นะอย่างน้อยเรามีข้อมูลแต่ว่าใช้เป็นข้อมูลอันหนึ่งดีกว่าเนาะเพื่อเสริมกับการเลี้ยงดูของเราแหละที่ใส่เข้าไปให้ลูกเราแล้วผมคิดว่าดีที่สุดก็คือดูที่ตัวเด็กโดยเฉพาะเลยครับว่าตกลงแล้วแล้วเด็กเขามีพัฒนาการไปด้านไหนเขาสนใจด้านไหนมีความถนัดด้านไหน
อืม
ผมคิดว่าเราเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้ได้ expose หรือได้สัมผัสกับของพวกนี้ก่อน เข้าไปได้เยอะหลังจากนั้นเนี่ยครับเขาเองเนี่ยจะรู้ว่าเขาถนัดด้านไหน เขาจะสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเขาสนใจเรื่องนั้นเป็นพิเศษหลังจากนั้นเนี่ยครับเราค่อยส่งเสริม
อืม
เรื่องนั้นเนี่ย ง่ายกว่า
คือให้เด็กได้ลองเยอะๆลองไปก่อนแล้วเด็กเด็กเขาจะรู้เอง อ่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดที่ อาจจะลบล้างความเชื่อของพ่อแม่หลายๆคนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไป ดู <laughs> ดูพันธุกรรมของลูกมาแล้วนะครับก็เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจมากนะครับแล้วเป็นงานวิจัยล่าสุดที่เพิ่งออกมาที่อาจารย์มานพบอกนะครับก็พ่อแม่หลายๆคนที่อยากจะรู้เรื่องนี้มานานวันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับก็เป็นความรู้ใหม่แล้วก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตลูกตัวเองนะครับถ้าสมมติว่า ลูกตัวเองมีความถนัดทางด้านไหนนะครับก็ส่งเสริมไปทางด้านนั้นในสิ่งที่ลูกตัวเองชอบแล้วกันไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่ชอบนะก็อาจจะต้องคุยกันในครอบครัวกันมากนิดหนึ่งนะครับวันนี้มีความรู้ดีๆจากคุณหมอมานพมามาฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนหน้า episode หน้าเนี่ยได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับยีนใหม่ๆแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็กลับมาติดตามกับรายการที่ Panacura กันใหม่นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ